สวัสดีครับผมครูไก่นะครับวันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อเรื่องกระโดดเชือกแบบจับเวลาและกระโดดเชือกแบบนับจำนวนครั้งแบบไหนดีกว่ากันอันนี้นะครับเป็นคำถามจากทางบ้านนะครับผมที่สอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะว่าครูไก่ระหว่างกระโดดเชือกแบบจับเวลาและกระโดดเชือกแบบนับจำนวนครั้งแบบไหน burn ได้มากกว่ากันแบบไหนฝึก skill ฝึกทักษะได้มากกว่ากันนะครับผม ก่อนที่ไปฟังข้อมูลนะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่ง subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูไก่นะครับผมขอตอบเลยนะครับว่าระหว่างกระโดดเชือกแบบจับเวลาแล้วก็นับจำนวนครั้งเนี่ยดีเหมือนกันทั้งคู่นะครับผมถ้าเวลารวมของการกระโดดในวันนั้นเนี่ยเท่ากันถ้าวันนั้นเรากระโดดเชือกแบบจับเวลาเนี่ยยี่สิบนาทีและถ้าวันนั้นเรากระโดดเชือกแบบนับจำนวนเนี่ยเวลารวมเนี่ยก็คือยี่สิบนาทีเท่ากันเนี่ย burn ได้เท่ากันนะครับผม burn ได้เท่ากันเลยแล้วก็ฝึก skill ทักษะได้เท่ากันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าจับเวลาเนี่ยดียังไงนะครับผมเริ่มที่จับเวลาเลยเนาะก็คือจับเวลานะครับผมตัวอย่างนะครับขอตั้งเป็นตัวอย่างก็คือถ้าวันนี้ผมจะกระโดดเชือกแบบจับเวลาและเวลารวมของการกระโดดเชือกในวันนี้แค่สิบนาทีผมก็จะเซตการกระโดดเชือกอยู่ที่กระโดดสี่สิบวินาทีและพักยี่สิบวินาทีตั้งไว้ที่สิบเซตมันก็จะได้เวลารวมก็คือสิบนาทีของการกระโดดเชือกนั่นเองเนาะดังนั้นการกระโดดเชือกแบบจับเวลาเราก็กระโดดไปเรื่อยเซตโปรแกรมไว้แล้วนะครับเป็นโปรแกรมจับเวลาเนาะเซตไว้แล้วเราก็กระโดดไปกระโดดไปกระโดดไปพอครบสี่สิบวิมันก็จะมีเสียงนาฬิกาดังอย่างที่หลายๆคนเห็นในคลิปนะครับผมที่ผมทำคลิปลงไปเนาะ เราก็จะพักอีกยี่สิบวิแล้วก็ต่อเซตที่สองจนถึงเซตที่สิบนะครับผมเสร็จแล้ว cool down อืมก็ ดีตรงที่ว่าหนึ่งไม่ต้องนับรอบเชือกนะครับผมกระโดดไปเรื่อยๆอาจจะฟังเพลงเสริมหรือว่าอาจจะฝึกท่านะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อดีของการจับเวลาและผมใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับผมคราวนี้มาถึงการกระโดดเชือกแบบนับจำนวนครั้งนะครับผมข้อดีของเขาก็คือเอาไว้ challenge นะครับผมปกติเรากระโดดวันละสิบนาทีนะครับผมอาจจะได้เซตละหนึ่งร้อยครั้งนะครับผม เซตละหนึ่งร้อยครั้งนะแล้วพอทำไปเนี่ยจนครบสิบนาทีเราอาจจะได้แค่ห้าร้อยอ่ะตัวอย่างนะครับห้าร้อยแล้วเราอยากจะเอา speed เชือกให้เร็วขึ้นเราอยากจะพัฒนาให้มันได้หกร้อยหรือแปดร้อยในสิบนาทีเนี่ยเราก็กระโดดให้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมดังนั้นมันเป็นการ challenge นะครับผมเป็นหลักนะ challenge เป็นหลักแล้วก็ข้อดีข้อที่สองอันนี้ผมชอบมากๆของการนับจำนวนนะก็คือฝึกสมาธินะครับผมเพราะว่าเท้าเราต้องกระโดดมือเราต้องหมุนนะครับผมแล้วเราจะต้องมานับอีกถ้านับพลาดเนี่ยหลงหลงแล้วต้องมานับใหม่อีกโอ้โหอันนี้ก็คือเรื่องใหญ่เลยนะแต่ถ้าเกิดคิดแบบง่ายๆก็คือเอาไม่เป็นไรแล้วก็ คำนวณเอาได้เท่าไหร่ก็นับต่อไปแค่นั้นเองเนาะดังนั้นการกระโดดเชือกแบบนับจำนวนเนี่ยก็เป็นการ challenge ไปเรื่อยๆนะครับผมสรุปได้เลยนะครับว่าระหว่างกระโดดเชือกแบบจับเวลาแล้วก็กระโดดเชือกแบบนับจำนวนเนี่ยได้เท่ากันถ้าเวลากระโดดเท่ากันนะครับผมต่างกันตรงที่ว่า ถ้าเรากระโดดมากกว่าและพักน้อยกว่าของการจับเวลาเนี่ย แต่การกระโดดเชือกแบบนับจำนวนครั้งถ้าเรากระโดดอยู่ที่จำนวนประมาณสัก หนึ่งร้อยครั้งแล้วเราพักหนึ่งนาทีเนี่ย ตัวจับเวลาก็จะเหนื่อยกว่านะเพราะว่าส่วนตัวของผมอะผมกระโดดหนึ่งนาทีเนี่ยมันก็ได้ประมาณร้อยกว่าครั้ง แล้วเราก็พักแค่สิบวิอย่างเงี้ย ดังนั้นมันจะเหนื่อยกว่าอัตราการเต้นหัวใจมันค่อนข้างสูงกว่าเนาะเพราะหัวใจทำงานหนักกว่านั่นเองนะครับผมแต่โดยรวมนะครับผมห่างกันไม่กี่แคลหรอกครับอย่าเพิ่งไปสนใจนะครับผมพยายามกระโดดนะครับผมตั้งเป้าหมายของตัวเองว่าวันนี้ฉันจะกระโดดเชือกสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีอันนี้นะครับผมเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับผมส่วนคนไหนชอบจับเวลาก็ไปจับเวลาอย่างเดียวเลยนะครับผมส่วนคนไหนชอบนับจำนวนก็ไปนับจำนวนเลยนะครับผมเพราะว่าการออกกำลังกายหรือการกระโดดเชือกเนี่ยถ้าทำในสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่เราถนัดทำในสิ่งที่เรารักเนี่ยจะทำให้เราทำได้นานๆนะครับผมแล้วก็ล้มเลิกได้ยากมากๆเลยนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็น่าจะไขข้อสงสัยให้กับใครหลายๆคนนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่ง subscribe นะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมและไม่เข้าใจสิ่งไหนก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ครูไก่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย